ถามกรรมการเข้าไปสอยดาวมาแล้ว
สวัสดีครับกำนันยำปูกับหลานน้อยครับผม
มันเป็นกรรมการนี่เป็น
เมื่อนี้วันที่
มันเป็นกรรมการจักคนนี่
วันวันที่ห้านะครับวันอังคารที่ห้า
จากแล้ว ของเขาก็
เดือนกุมภา
มันก็ธรรมดาเพิ่นก็เอาเพชรทุกปีแล้ววะ
พันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสองครับผม เมื่อนี้ กำนันยำยายโตคนอุดรพร้อมลูกเต้านะครับ อ่า ก็ อ่าถวายเพลพระนะครับ เมื่อนี้เลี้ยงเพลพระ เป็นมาฉันเพลบ้านนะครับ เนี่ยยายโตอยู่นี่แหละ <laughs> ตอนนี้นี่ยายโตคนอุดรครับผม มื้อเช้าก็เฮ็ดเวียกนะครับเฮ็ดเวียกอาบน้ำมนต์ไป เลยขอพามนาทีด้วย
อาบน้ำมนต์ปัดรังฟัน
ปัดรังควันยังไปเรียบร้อยนะครับเหตุแนวใดที่อ่า
เดี๋ยวแต่
ดีต่อ
แนวใดแนวใดเฮามีเฮา
ใจ อ่า
แนวใดเฮาสบายใจขึ้นมันลงไป
สำบายใจเฮ็ดแล้วสำบายอกสำบายใจบางที่มันเนี่ยคือ
แนวใดหนักใจฟาดเข้าป้าผม
จักหน่อยก็เรียนกินกินเด้อบัดนี้ <laughs> ครับผม
อืมมองมันไง เนาะปูเนาะ จะไปยังไรเนาะมองได้หนักใจฟาดแม่งก็ฟาดหล่นแล้วมองได้มันสบายใจเอาขึ้นมาใส่หัวใจไว้ตัว
ตอนนี้ก็
แต่แล้วอืมอืมแล้วแล้ว
พระคุณเจ้าเพิ่นก็ฉันภัตตาหารเพลนะครับอ่ะครั้งนี้ ทั้งอีกทั้งทั้งคนกับอ่ามีลูกค้ามานะครับ
แขก
น้ำน้ำดื่มนะครับ
การแขกของอัดแต่เขามาบ่ได้ข้าวอยู่
ทางลูกค้า อ่า บ่ได้นัดหมายบ่เพิ่นเพิ่น
ก็เฮาบ่ได้นัดเบิ่น
เออเพิ่น
คือว่ามื้อนี้เฮาเฮามีธุรกิจเฮามีโอ้เฮามีธุระเฮาเลยบ่ได้นัดลูกค้าเขา
บ่บ่ได้บ่ได้
เพิ่นอันนี้เพิ่นมา
ก็ก็มีอยู่แต่ว่าช่วงบ่ายมีอยู่เจ้าหนึ่ง
คือว่าเฮาแล้วเวียกบ่ได้นัดมา
เออก็คือ
บัดนี้เพิ่นเพิ่นอันนี้เพิ่นมาของเพิ่นก่อน
ที่จริงเขาเจ้าก็สิมารอบเช้าน่ะเจ้าหนึ่งแต่ว่าอันนี้เพราะอันนี้คนละเจ้าอันนี้เพิ่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาติดต่อก่อน
อันนี้เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าเพิ่นเคยมาเฮ็ดนำแล้วล่ะแต่พูนเพิ่นอยู่หน้ายุ่งพุ่นตัว มาแต่ไกลเด้
น้ำสวม
แต่เพื่อหน้ายุ่ง
น้ำสวมนายุ่งสิ
น้ำสมหน้ายุ่งพุ่นละ
นายุ่งนี่คือสุดเขตจังหวัดอุดรเนาะ
แม่นแม่น
ต่อตึงไปหนองคายพุ่น
ตั้งต่อไปทั้งหมดก็สิแม่นปากชมปากหยังไปสละ
น้อง หนองคายกับเมืองเลย
หนองคาย
แต่บ่ตัวหนองคายกับเมืองเลย
ต่อหนองคายเป็นสามแยกสามแพร่งตัว
เพราะว่ามัน
มันร้อน
คิดว่าทั้งผลมันเขตนายุ่งไปสุดท้ายของจังหวัดอุดร
แม่นน้ำสมน้ำสมหน้ายุ่ง
บ้านผือน้ำสวมนายุ่ง
อ่า
อันนี้พูดทั้งผล
ครับอันนี้ก็เป็นการดีต่อใจนะครับเฮ็ดไปแล้วเรามีความสำบายใจ เราเฮ็ดไปแล้ว มีความศรัทธาเรามีความเลื่อมใส
เลื่อนลูกเลี้ยงไปว่าน้อย
ครับ
มันเย็นโพดวะนะ
ดังแล้วถ้าเบอร์ดังแล้ว
มี อ่าความ เรียกว่า
นิดเดียว
มนต์เพิ่นมาฉันเพลบ้านนะครับก็บ่ วันนั้นดอก ที่จริงกำนันแดมก็เฮ็ดอ่าเฮ็ดเอิ้นว่าฉันเพลคือกันเนาะที่เราเฮ็ดเอิ้นอิหยัง
ก็
นี่อ่า
อืมก็สันเพลล่ะถวายภัตตาหารเพลบ้านล่ะแต่ว่ามันหังมีพิธีหลายกว่านี้อยู่
ฉันเพลถวายภัตตาหารเพลแต่ว่า มีมีมีพิธีหลายกว่านี้เนาะ
มันผิดหม่องเดียวคือบ่ได้ตักบาตรบ้านซื่อๆ
อ่า
ก็เลยบ่กล้าเอื้อนเฮ็ดบุญเฮียน
เอิ้นบ่
เฮ็ดเฮ็ดซุปีตะกี้เฮ็ดซุปี
ก็ ฉันเพลมนต์ฉันเพลคือเก่าเนาะแต่กี้ก็ได้
ม่วนสันเพลแต่ว่ามันหังได้
พิธีหลายกว่านี้
อืมพิธีหลายกว่านี้
ก็เฮ็ด
มันได้สวดมันได้เจริญพระพุทธมนต์ใส่มงคลเฮียน
ผมก็เริ่มตั้งแต่ที่สร้างสร้างนี่แหละครับตั้งแต่เฮ็ดอ่าสตูดิโอเสร็จก็เฮ็ดต่อต่อต่อกันมานะครับ ที่
ง่ายดิข่อย
ก็เฮ็ด
ห้อยปีไม่สัตว์ข่อยก็บ่ได้
มาสาม สี่แล้วเด้
ข่อย ข่อยก็บ่ได้ว่าทั้งพระจักเที่ยเด้ห้อยปีไม่สัตว์ก็ได้คันเออคันว่าทั้งงานถนัดนี่โอ้ย รับตาลงท้องของน้องก่อนเอาไปเอาก่อน
<laughs> อันนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปก็เลยมา
คัน คันทั้งพระนี่ โอ้ย
เอาเอาเอามาลงนะครับมาถ่ายอยู่เบิ่งครับมื้อนี้อ่าครอบครัวกำนันแจมเฮ็ดหยังเนาะครับ
ห้อยปีไม่สัตว์ก็บ่ได้ว่าให้นึง ขนาดก่อนที่ออกก่อนที่ออกจากบ้านมาหูจักประเทศอย่างนี้ก็ว่าแล้วดิ
ครอบครัวตะอ้วน เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ว่าก็ว่าเรื่อง
คือเมียดคือมิดคืออันมีแท้ปันว่าอ่าก็นี่แหละครับแล้วรอบรอบรอบบ่ายรอบบ่ายก็สิเอ่อ
เอามันบ่
เป็นรายการเข้า
อืม
ศิลปินนะครับอันนี้
เอ้ยเอาเน็ตลูกตัวเก่าลงอยู่ใส่เน็ตอยู่วัดบ่
ลูกค้าเพิ่น ลูกค้าเพิ่น
เน็ตเครื่อง
มาท่าแล้วก็หลังจากเอ่อไปส่งพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วก็ค่อยสิ
มักเน็ตเขาบ่ได้มี โอ้เดือนละสามร้อยมันก็อยู่ละมั้งก็มีตัว
ดำเนินการในด้านเพลงต่อนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้
เอา ไปใส่มันก็มีวัดตัว
มื้อนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนบ่เอาหลายดอก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมมื้อนี้สวัสดีครับ
ก็ต้องสมัครเน็ต